สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้มีการแพร่ระบาดอย่างหนักของ COVID-19 จำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกันทำได้ไม่ยากครับทำ2อย่างครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูกถ้าใช้หน้ากาก2ชั้นจะเป็นสิ่งที่ดีครับ โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าจะกระชับกับใบหน้าได้อย่างดีนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเมื่อท่านจะพบปะผู้คนหรืออยู่ในพื้นที่ใดก็แล้วแต่ครับถ้ามีคนอยู่ด้วยจำเป็นครับต้องป้องกันด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับวันนี้ครับเรามีผู้ที่เสียชีวิตเรามีผู้ที่ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้น 20,515 รายครับนะครับ แล้วก็ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 20,250 รายนะครับจากต่างประเทศ 17 รายจากเรือนจำ 248 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดเลย 968,957 รายนะครับและเราก็ยังมี ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้ครับ312 คนครับนะครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมดเลย 8,285 คนนะครับ วันนี้เรายังมีอีก 207,553 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 156,002 รายนะครับโรงพยาบาลหลัก 51,551 รายนะครับมาดูต่อครับว่าผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับเสียชีวิตวันนี้312 คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เรียนให้ทราบก่อนครับว่าวันนี้จะเห็นว่าจำนวนผู้ที่เสียชีวิตวันนี้มากกว่าเมื่อก่อนเป็นนิวไฮและมากที่สุดนะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ามีการนับข้อมูลย้อนหลังครับคือเอาตัวเลข มารวมกันในวันนี้ซึ่งตัวเลขที่แท้จริงของการเสียชีวิตวันนี้จะไม่ถึง300รายนะครับจึงเป็นประมาณ200กว่ารายครับนะครับ จากการที่เอาตัวเลขที่ไม่ได้นับในวันก่อนมาสะสมนับในวันนี้นะครับจึงมีตัวเลขสูงนะครับมาดูกันต่อครับ ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้นะครับ312รายนี้นะครับเป็นชาย174รายหญิง138รายนะครับวันนี้ชายมากกว่าหญิงครับอายุ28ปีถึง102ปีครับแต่ค่ากลางอายุคือ65ปีนะครับมาดูครับ คนที่เสียชีวิตที่มีอายุเกิน60ปีเที่ยวนี้มี 62% หรือ194รายนะครับแต่คนที่มีอายุน้อยกว่า60ปีครับพบว่า มีโรคเรื้อรัง 24% 77 รายไม่มีโรคเรื้อรัง 13% คือ 41 รายเพราะฉะนั้นคนที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปีเสียชีวิต ที่มีโรคประจำตัวจะมีเสียชีวิตมากกว่านะครับโดยโรค เรื้อรังเหล่านี้นะครับที่พบส่วนใหญ่แล้วคือความดันโลหิตสูงถัดไปเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคไตโรคอ้วนแล้วก็ติดเตียงครับนะครับ ถ้านับรวมกัน ผู้ที่มีอายุ60ปีขึ้นไป กับมีอายุน้อยกว่า60ปีแต่มีโรคเรื้อรังรวมกันแล้วเสียชีวิตได้วันนี้ 86% เห็นไหมครับผู้ที่ไม่มีโรคเรื้อรัง อายุน้อย มีเสียชีวิต 13% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่มี ความเสี่ยง อายุมากหรือไม่ก็มีโรคเรื้อรังนะครับ มาดูต่อครับ การระบาดการติดต่อของผู้ที่เสียชีวิตในเที่ยวนี้นะครับเราพบว่า อาศัยอยู่ในพื้นที่หรือเข้าไปในพื้นที่ระบาด139รายนะครับติดจากคนรู้จัก90รายติดจากครอบครัว17รายเห็นไหมครับ เป็นการระบาดอย่างไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าเข้าไปในพื้นที่ก็ติดได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะติดจากคนสู่คนครับนะครับแล้วก็เห็นไหมครับคนรู้จัก เป็นจำนวนถึง90รายในครอบครัวก็ประมาทไม่ได้อีกมีถึง47รายนะครับตอนนี้มาดูต่อครับมาดูจังหวัดที่มีการเสียชีวิตครับวันนี้จะเห็นตัวเลขประหลาดเล็กน้อยนะครับเพราะทุกวันตัวเลขจะสูงที่กรุงเทพมหานครสูงที่สุดครับวันนี้คือกรุงเทพมหานคร78รายครับแต่มี ปริมณฑลครับวันนี้สูงถึง70รายนี่ไงครับเป็นตัวบอกว่ามีการนับ ตัวเลขเก่ามารวมกันในวันนี้นะครับ ภาคใต้มี16รายนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี37ราย ภาคเหนือมี27รายครับแล้วก็ภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกมีถึง84รายมากกว่ากรุงเทพอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็อีกเช่นเดียวกันครับเป็นตัวบอกว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการนับ ในวันอื่นๆนะครับ เข้ามาอยู่ในวันนี้จึงทำให้วันนี้มี312รายจริงๆแล้ววันนี้มีไม่ถึง300รายครับนะครับเพราะฉะนั้นครับมาดูต่อนะครับ มาดูต่อเราพบว่านะครับผู้เสียชีวิตเที่ยวนี้นี่มาดูการฉีดวัคซีนครับ ผู้เสียชีวิตในวันนี้นะครับ พบว่าไม่ได้ฉีดวัคซีน47ราย 47% ครับเกือบ 50% นะครับฉีด1เข็ม 8% นะครับและที่เสียชีวิตครับเพราะฉะนั้นเราจะมีรอตรวจสอบข้อมูลอีก 12% ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนเสียชีวิตนะครับหรือฉีดวัคซีนไม่ครบแต่มีจำนวนน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ชัดเจนครับท่านทั้งหลายรีบไปฉีดวัคซีนกันซะนะครับทั้ง มีความเสี่ยงและไม่มีความเสี่ยงครับควรฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการเสียชีวิตนะครับมาดูต่อครับตัวเลขในการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับเราพบว่าผู้ป่วยผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้ครับมี 20,515 รายนะครับ แล้วก็มากกว่าเมื่อวานนี้300กว่ารายครับนะครับตัวที่สำคัญคือการติดเชื้อในประเทศครับมี 20,250 รายครับมากกว่าเมื่อวานนี้404รายแต่ตัวเลขสำคัญที่สุดเลยจะอยู่ที่ผู้ที่ติดเชื้อในโรงพยาบาลนะครับเราพบว่ามี 16,520 รายครับมากกว่าเมื่อวานนี้170 กว่ารายเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นการ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นการติดเชื้อในประเทศเป็นการตรวจ ในชุมชนครับเป็นตัวในเชิงรุกพบ 3,730 รายครับมากกว่าเมื่อวานนี้233รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจากตัวเลข 20,515 รายที่มีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ เป็นการติดเชื้อ จริงๆที่สำคัญก็คือติดเชื้อในประเทศและติดเชื้อในประเทศนี่มาจาก2พื้นที่พื้นที่สำคัญที่สุดคือโรงพยาบาลนะครับมี 16,500 กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเลขวันนี้ก็ไม่สูงมากนักนะครับมาดูครับในเรือนจำมี248รายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่แพร่ระบาดออกมาข้างนอกนะครับจากต่างประเทศ7รายครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้นะครับมาดูต่อครับ มาดูต่อว่าจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับเรียนให้ทราบแล้วว่าจังหวัดไหนมีผู้คนเยอะก็จะมีการแพร่ระบาดเยอะนะครับก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ในภูมิภาคเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอัตราส่วนของกรุงเทพมหานครเทียบกับปริมณฑลนะครับก็จะพอๆกันกับเมื่อวานนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเทียบกับต่างจังหวัด70จังหวัดก็ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดก็จึงกระจายไปทั่วนะครับแต่จะหนักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมาดูครับ10จังหวัดแรกนะครับ ที่มี ผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะครับกรุงเทพมหานครวันนี้ 4,154 รายครับตัวเลขอันนี้ก็ นับว่าสูงนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้นจาก 1,500 รายเป็น 2,000 3,000 4,000 เคยไปถึง 5,000 กว่ารายแต่นี้ยัง 4,000 อยู่ยังสูงอยู่นะครับ สมุทรสาครสมุทรปราการนะครับจังหวัดที่เป็นปริมณฑลนะครับก็ยังมีตัวเลขสูงอยู่เป็นมันสมุทรสาครเกือบ 2,000 ราย 1,800 กว่ารายสมุทรปราการ 1,300 กว่าราย ชลบุรีครับ 1,200 กว่ารายนะครับส่วน นนทบุรีนครราชสีมามี700กว่ารายนะครับฉะเชิงเทราศรีสะเกษฉะเชิงเทรา600กว่ารายศรีสะเกษนครปฐมอยุธยา400กว่ารายครับเพราะวันนี้ตัวเลขค่อนข้างจะสูงคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลชัดเจนนะครับมาดูต่อครับ ผู้ที่มาจากต่างประเทศครับเที่ยวนี้นะครับมีทั้งหมด17รายนะครับมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์1รายแอฟริกา1รายไต้หวัน2รายฝรั่งเศส1รายนะครับ แล้วก็มาจาก เมียนมา9รายครับมาช่องทางธรรมชาติ4ราย5รายนะครับเมียนมาอีก1รายเป็นสัญชาติไทยเข้ามาช่องทางธรรม ขออภัยครับมาเลเซีย9รายครับเมียนมา1รายกัมพูชา2รายครับ มาเลเซีย9รายนี่มาช่องทางธรรมชาติ5รายนะครับเมียนมา1รายก็มาจากช่องทางธรรมชาติกัมพูชาทั้ง2รายก็ช่องทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับอย่ามาเส้นทางนี้เลยเพราะ ท่านนำโรคมาด้วยและมาติดพี่น้องคนไทยนะครับติดตามมันต่อไปครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขไม่ถึงอยู่เหลือ 20,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ แพร่กระจายไปในจังหวัดส่วนมากแล้วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับที่มาดูครับมาดูแนวโน้มนะครับแนวโน้มวันนี้จะดีขึ้นนะครับมาดู กราฟเส้นตรงก่อนครับสีแดง นะครับกราฟเส้นตรงสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวสีแดงเป็นตัวบอกถึงการแพร่ระบาดในประเทศนะครับสีเขียวบอกถึง71จังหวัดนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเป็นตัวบอกถึงการแพร่ระบาดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้ง3เส้นนี้ไปในทิศทางเดียวกันคือตอนปลายๆครับกำลังจะ หักหัวลงนะครับก็แสดงว่าแนวโน้มทั่วประเทศแนวโน้มกรุงเทพมหานครนะครับ มีแนวโน้มไม่สูงขึ้นแน่นอนแต่ว่าจะลดลงหรือจะคงที่ต้องติดตามมันต่อนะครับ มาดูภาพให้ชัดเจนอีกภาพหนึ่งคือกราฟแท่งครับสีน้ำเงินนะครับเราจะเห็นว่าในกราฟแท่งสีน้ำเงินนี้นะครับในระยะ2สัปดาห์นี้จะมี ส่วนสูงใกล้เคียงกันจะมีโด่งเพียงนิดหน่อย2อันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจากกราฟอันนี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่าในระยะ2สัปดาห์นี้ เริ่มคงตัวก็หมายความว่าอาจจะถึงจุดสูงสุดและกำลังจะลดลงนะครับหรือจะคงตัวระดับนี้แต่หน้าที่จะค่อยๆลดลงครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยอย่าประมาทครับช่วยกันดำเนินการต่อไปเข้มข้นขึ้นครับมันจะได้ลดลงจริงๆครับนะครับมาดูต่อครับ กรุงเทพมหานครก็เป็นแนวทางเช่นเดียวกันครับกำลังลดลงหรือคงที่อันนี้คงต้องดูกันต่อนะครับส่วนมีการตรวจสายพันธุ์ที่พบในประเทศนะครับเราพบว่าสายพันธุ์แอลฟาลดลงเรื่อยๆครับแล้วก็ถูกแทนที่โดยสายพันธุ์เดลต้าขณะนี้สายพันธุ์แอลฟามี 21% เดลต้ามี 78% เบต้าลดลงครับ 0.06% นะครับเป็นเพราะว่าเจ้าสายพันธุ์เดลต้ามันแบ่งตัวเร็วที่สุดนะครับจึงไปทดแทนสายพันธุ์อื่นๆทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ หรือแทบทั้งโลกด้วยมีการแพร่ระบาดโดยสายพันธุ์เดลต้าและระบาดอย่างรุนแรงแล้วก็ระบาดอย่างง่ายดายและระบาดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นครับที่ต้องปรับแผนการต่อสู้กับเจ้าไวรัสตัวนี้นะครับซึ่งจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเป็นหลักครับนะครับมาดูต่อครับสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับในกรุงเทพมหานครเราพบว่ามีการชะลอตัวลงซึ่งคิดว่าน่าจะจากการฉีดวัคซีนครับให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงกับผู้ที่สูงอายุนะครับทำให้ตัวเลขนี้ลดลงนะครับแล้วก็มีเด็กครับเสียชีวิต19รายนะครับพบว่า 75.9% มีโรคประจำตัวเพราะฉะนั้นขณะนี้กำลังมีการระดมฉีดวัคซีนในเด็กที่มีโรคประจำตัวนะครับมาดูกันต่อครับการฉีดวัคซีนในประเทศก็ค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆนะครับเมื่อวานนี้ฉีดได้ 25.9% เพิ่มมา 0.4% ใน1เข็มนะครับ2เข็มนะครับเพิ่มขึ้นมา 0.2% ครับฉีดได้ 7.4% จากวันก่อน 7.2% นะครับเมื่อวานนี้ฉีดได้ทะลุเป้าคือ 500,000 กว่าเข็มนะครับเพราะฉะนั้นยังอีกยาวนานนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับภายในปลายปีนี้ก็ได้จำนวนมากพอที่จะหยุดการระบาดไม่ใช่หยุดครับที่จะลดการระบาดลงนะครับเพราะฉะนั้นครับขณะนี้นะครับทุกคนต้องมีการป้องกันตัวตลอดเวลาครับได้มีการเสนอแนวความคิดในการป้องกันเชื้อ COVID-19 ตลอดเวลานะครับโดยท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมคชินทรนะครับซึ่งมีหลักสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาครับเพราะว่าเจ้าสายพันธุ์เดลต้านี้เป็นสายพันธุ์ซึ่งแพร่ระบาดเร็วและไม่รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องป้องกันตัวตลอดเวลา และคิดเสมอว่าคนในครอบครัวไม่ว่าสนิทแค่ไหนครับก็แฝงอยู่ได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราอาจได้รับเชื้อมาแบบไม่รู้ตัวนะครับอาจมีการติดเชื้อแฝงเพราะฉะนั้นจึงต้องป้องกันตัวเราและคนรอบข้างเราครับนะครับป้องกันการติดเชื้อโควิดตลอดเวลาครับนะครับโดยการ สวมหน้ากากที่ถูกต้องนะครับเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆครับอันนี้จำเป็นครับที่ทำเสมอนะครับแล้วก็ขณะนี้ครับได้มีการเตือนว่า ฟ้าทลายโจรครับมีฟ้าทลายโจรที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าไม่มีอย.เพราะฉะนั้นสังเกตดูครับถ้าจะซื้อฟ้าทลายโจรที่ได้ผลจริงๆนั้นต้องมีตัวเลขอย.นะครับติดตามมันต่อไปครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปได้เลยครับว่าสถานการณ์ในประเทศวันนี้นะครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นจากวันก่อน387รายครับ วันนี้เป็นจำนวน 25,515 รายนะครับเสียชีวิตเพิ่มขึ้น73คนครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน312คนนะครับซึ่งวันนี้เป็นยอดสูงสุดแต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขรายงานจากการสะสมเมื่อวันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับตัวเลขที่แท้จริงวันนี้จึงประมาณ200คนไม่ถึง300คนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ พบว่าไม่ได้ฉีดวัคซีน 47% นะครับฉีดวัคซีน 1 เข็ม 8% รอการตรวจสอบข้อมูล 12% ครับเพราะฉะนั้นเห็นนะครับชัดเจนครับผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนมีโอกาสเสียชีวิตสูงนะครับท่านจึงควรฉีดวัคซีนโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงหรือมีโรคประจำตัวจะได้ป้องกันการสูญเสียชีวิตนะครับ ขณะนี้ครับสายพันธุ์เดลต้าเป็นสายพันธุ์หลักในประเทศไทยโดยมีสายพันธุ์แอลฟา 21% สายพันธุ์เดลต้า 78% และเบต้า 0.6% นะครับ พบการลดลงทั้งสายพันธุ์ เบต้าและแอลฟานะครับเป็นเพราะว่าเจ้าเดลต้านี้แบ่งตัวได้เร็วกว่าจึงไปทดแทนสายพันธุ์แอลฟานะครับเดลต้าครับมีการติดต่ออย่างรวดเร็วและอันตรายกว่านะครับการจะกำจัดสายพันธุ์นี้จึงยากกว่านะครับแล้วก็ภูมิต้านทานหมู่อาจไม่เกิดตามการฉีดวัคซีนที่เคยคาดการไว้หลายประเทศได้มีการปรับค่านี้แล้วนะครับแนวโน้มการระบาดในประเทศไทยและกทมครับมีแนวโน้มไม่เพิ่มขึ้นโดยจะคงที่หรือลดลงครับเพราะฉะนั้นยังประมาทไม่ได้นะครับ มีการชะลอตัวครับในผู้ที่มีอาการหนักในกรุงเทพมหานครนะครับอาจจะเป็นเพราะการฉีดวัคซีนในผู้ที่มีความเสี่ยง ฉีดได้เป็นจำนวนมากขึ้นครับ เที่ยวนี้ครับ ทั้งประเทศนะครับมีเด็กเสียชีวิต19รายครับโดย 78.9% มีโรคประจำตัวนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่มีโรคประจำตัวในขณะนี้กำลังมีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนของ Pfizer ครับนะครับ ทุกคนครับควรป้องกันการติดเชื้อโควิดตลอดเวลาครับโดยต้องไม่ประมาทเลยเพราะว่าเจ้าสายพันธุ์เดลต้านี่มันติดต่อได้ง่ายมาก และบางคนครับติดต่อยังไม่รู้ตัวนะครับเพราะไม่ระวังตัวนะครับแม้จะยังไม่มีความเสี่ยงก็ต้องนึกเสมอนะครับ ว่ารอบตัวอาจมีเชื้อแฝงอยู่ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวด้วยการสวมหน้ากากที่ถูกต้องเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ